จ้าสะพานเขียวเห็นไหมเห็นสะพานเขียวไหม ที่เขาเรียกสะพานเขียวดูวิวข้างหลัง เรามีที่ตีฟองส่วนตัวด้วยเห็นไหมดูวิวข้างหลังสิ ว้าวอย่างสวย
อืม
อิจฉาเราหรือเปล่า
แบบนี้
ใช่วิวสวยขนาดนี้ ว้าว อยากแต่งหน้าสวยๆชุดสวยๆถ่ายแบบที่นี่ก็ได้นะหรือว่าจะบอกว่ามาได้เลย
อ่า
สถานที่ที่นี่นะคะสวยจริงๆ ลำน้ำติดลำคลอง บรรยากาศดีดีนะคะ อยากให้ทุกคนลองมานะคะ ความสดชื่นที่อยู่ใกล้ๆเราเองนะคะ แค่ปากช่อง
ทะเลจะชอบ ดีค่ะเรา จะไปที่ไหนนะ ที่ลับที่ลับ
มันจะบอกว่าชื่ออะไร
บอกไม่ได้ด้วยว่าชื่ออะไรต้องไปเจอเจ้าของเจ้าของก่อน ก็วันนี้นะคะไปเปิดซิง จริงๆแล้วเขาเปิดเป็นร้านอาหารคาเฟ่เล็กๆสไตล์บ้านๆแต่ที่เราเห็นอะเราชอบตรงที่ว่ามันติดริมน้ำแล้วก็อากาศเย็น เดี๋ยวเหลือตรงนี้จากอีกกี่นาทีนะไอ้ไม่ใช่กี่นาทีกี่กิโลนะคะ จากแยกที่เราเข้ามา
อีกสามกิโล
สามกิโลนี่เข้ามานานแล้วนะเนี่ยอีกตั้งสามกิโลทำไมมันกว้างใหญ่อย่างนี้ ไปค่ะเราเลยโรงพยาบาลกรุงเทพปากช่องมาแล้ว เดี๋ยวไปต่อนะคะไปกันต่อ
อีกสองกิโลเราจะได้เลี้ยวแล้ว
เราจะพาคุณไปกินนอนผจญภัยถึงท้าแดดลมฝนหนาวลุยน้ำลุยโคลน
เจ้าของก็พร้อมมาเลยจะปัก มีพนักงานต้อนรับด้วยเห็นไหมนะ
เราเอาข้าวมาด้วย
เป็นร้านลับจริงๆนะคะ โอ้ยดูภูเขานั่นดิ สุดยอด น้องหมาดีใจอะมีคนเอาข้าวมาให้วิ่งมาหาใหญ่เลย
ยิ้มมาแต่ไกล
เออ
รู้ว่ามันยิ้ม
ยิ้ม มันยิ้มมาอย่างไกลเลยอ่ะ นี่ร้านลับจริงๆ อ๋อนึกว่ามอเตอร์ไซค์ เฮ้ยมี motorhome ด้วยตรงนั้นอะเมื่อกี้ เปล่าเปล่า เราจะไปไหนกันเนี่ยเราเนี่ย
ก็จะถึงแล้ว กิโลกว่าก็ถึงแล้ว
อ่าแล้วขาวๆเนี่ยแหละโถยจะบอก จี พี เอส ผิดห่วยยายคนนี้นี่ เขาเลย ดูดูท่านหยุดก่อนหยุดก่อนตัวเองหยุดเดี๋ยวเราแพนกล้องให้ดูตรงนี้ก่อน นี่นะคะต้องเข้าตรงนี้เขียนว่าสะพานเขียว อ่าเดี๋ยวไปทางนี้ ตรงนี้โครงการเลี้ยงหมูป่า
เคลื่อนที่ค่อยๆเคลื่อนเวียงไปเวียงมา
โหพอดีเลยนะ ข้างหลังมันสูงกว่านะระวังนะ เอาเข้าไปได้เลย เอา ลื่นเดี๋ยวก็หล่นอีกอะ สรุปมาถึงแล้วนะคะจะบอกว่าที่นี่ โอ้โห สวยมากสวยมากจริงๆเดี๋ยวนะนี่ดูดูเดี๋ยวให้ดูข้างหลังก่อนข้างหน้าเราก่อน ได้ยินเสียงน้ำไหม นี่ดูข้างหลังนะทุกคน ดูข้างหลังพร้อมกันหนึ่งสองสาม นี่ขอบอกว่ามันสวยมาก สวยมากสวยมากสวยมาก
โอ้ยมาฝากฉันทำไมเธอ ต้องหรอกแค่เธอมานี่ก็ดีใจแล้ว
มันมีของมาฝาก เราของมีของมาฝากเล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนะ เหมาะกับหน้าสวยๆของเธอ
บ้า
เรามีของมาฝากนะคะน่ารักไหม
ขอบคุณมากนะเก๋ โอ้ยขอบคุณมาก
นี่น่ารักเปล่า เราก็มีต้นไม้ที่บ้านเรามาฝากให้ตัวเองปลูก
ได้
นี่ฟ้าประทานพร
ฟ้าประทาน
อ๋อขอบคุณค่ะ
อยากขอพรอะไรก็ขอนะ
<laughs> นี่นี่นะคะวันนี้โชว์โชว์ดอกไม้หน่อยนี่เราเห็นว่าร้านนี้นะคะยังไม่มีดอกไม้สวยๆเราก็จะต้องแบบว่า ซื้อดอกไม้มาฝาก
มีดอกไม้ปลอมค่ะ
นี่เจ๊อย่าลืมรดน้ำมันนะ
อ่าเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เจ๊พาทัวร์มีมุมถ่ายรูปตรงไหนบ้างเก๋ตามประกบ
เช็คอินตรงนี้เลยก่อนแรก
อ่าไปถ่ายด้วยกันเลย
อันนี้ถ่ายรูปได้ปะ
ไม่ได้เดี๋ยวต้องจัด
อ่าถือนี่กัน ถือสองมือตัก ให้ตะกล้องถือสองมือ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
อันนี้อันนี้เป็นร้านใครคะ
อ๋ออันนี้เป็นร้านน้องน้องชายกับน้องสะใภ้ค่ะ
ขายอะไรฮะ
ขายอะไรคะ
ขาย ขายพวกกาแฟน้ำน้ำปะน้ำสีอะไรแล้วก็อาหารเป็นพวกอาหารขบเคี้ยวเล่นนะคะ
เดี๋ยวเล่นอาหาร
อาหารคาวเหรอฮะอาหารคาว
ค่ะอาหารตามสั่ง อาก็อาหารตามสั่ง
อาหารตามสั่ง
ตามส่งได้ไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ร้านนี้แพงไหมเอ่ย
ไม่แพงค่ะอาหารเราราคาราคาปกติเหมือนตามร้านทั่วๆไปอะค่ะไม่ใช่ร้านอาหารนะครับแบบร้าน
คือ พวกกันบวกพิเศษ
ไม่บวกค่ะ
อ๋อไม่บวก พิเศษสุดทุกคน
ใช่สำหรับลูกค้าทุกคนมาคือเราเหมือนญาติเรา
คิดแพงเฉพาะเก๋มาคนเดียว
ใช่
เหมือนญาติเราหมดค่ะ
มุม มุม signature ที่นี่คือตรงไหนคะ
จะเป็นตรงนี้มากกว่าค่ะ
ระเบียงเลยใช่ไหม
ลูกค้าจะมาเช็คอินลูกค้าจะแบบรู้สึกว่าที่สุด
อ๋อมีสำหรับเด็กน้อย
ใช่ทาสีด้วย
เฮ้ยมันจะได้ยินไหมเนี่ยไมค์
อาจทับเอาได้ไหม
อันนี้สำหรับเด็กน้อย ขายชุดเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบห้าบาทนะคะ
โหนั่ง
ถ้าเหงาก็มานั่ง
ผู้ใหญ่ก็ได้นะนั่งเพลินเลยระบายสี
ผู้ใหญ่ก็ได้เพลินเลยเนี่ยริมน้ำตก นี่นี่นี่เราชอบตัวนี้ตัวเองมาดูนี่
ช้างเหรอ
ช้างน่ารักมากเลยอะ
ช่วงนี้นะคะเราก็คุยสนทนากับเจ๊นะคะหลังจากที่ไม่เจอกันมา สองสาม ปีค่ะเจ๊ก็แนะนำสถานที่นะคะแนะนำว่าเขามาอยู่ที่นี่เมื่อไหร่นะคะพากันชมวิวไปชิลๆกันเลยค่ะ สถานที่ที่นี่นะคะสวยจริงๆลำน้ำติดลำคลองบรรยากาศดีๆนะคะอยากให้ทุกคนลองมานะคะความสดชื่นที่อยู่ใกล้ๆเราเองนะคะแค่ปากช่อง
เป็นอย่างนั้นเลย
ของร้านนะคะเจ๊เราเองกำลังอนาคตจะเปิดร้าน เดี๋ยวรอบนี้นะคนต้องมา สายอะไรนะอาจจะได้คาแคมป์ก่อนเนาะ
ค่ะแข็ง
คาแคมป์ก่อน จริงๆมากางเต็นท์ก็ได้
ได้แต่เราคือเราไม่อยากให้เป็นกลางตรงนี้เพราะว่าตอนคนมาเล่นน้ำอะเขาดูไม่ใช่
ช่วงนี้อาจจะรับแค่คาแคมป์ก่อนเพราะว่า
ใช่
ลานกางเต็นท์ข้างๆกำลังเคลียร์เคลียร์ให้อยู่อนาคต
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์พื้นที่อนาคต เพราะว่าแต่เรายังไม่ได้มันไม่มีหญ้าเนาะลานกางเต็นท์เป็นหญ้าก็จะดูดี
เราไปตามไม่ปั๊บไปไปเจอไปตัดว่าเนื้อของ
ใช่ไหมเดี๋ยวรอเคลียร์พื้นที่แล้วได้เปิด ลานกางเต็นท์หูดูข้างล่างดิเกชอบมากเลยข้างล่างอะน้ำอะ
คือลงไปได้เลยไม่ไม่เกินหัวเข่าเธอ
ดีนะคะ แล้วแล้วก็มาถึงแล้วค่ะร้านลับนะคะร้านลับจริงๆเห็นไหม มานั่งเล่นกับสายน้ำบรรยากาศที่นี่ดีมาก ต้นไม้ใหญ่มาก บรรยากาศดีมาก วันนี้เลยที่นี่เลยปากช่องไม่ไกล ไม่ไกลเลย
ชื่อร้านอะไรนะ
กาแฟริมธาร บ้านคุณนายสายค่ะทุกคน นี่เรากำลังมีคนวัดระดับน้ำอีกแล้ว เจ๊ไปวัดระดับน้ำให้เราอีกแล้ว โอเค เยี่ยม แค่นี้นะคะ น้ำอันตราย
แค่เนี้ย
เจ้าของพื้นที่วัดระดับให้แล้ว ดูน้ำก่อน อ๋อจะไปเล่นน้ำนะ
เออไม่มันเดิน อาแตน
เย็นไหมฮะ
มีคนจะมาคุณบรรยากาศดีมาก นะ
ช่วงนี้นะคะก็ขอใช้เวลากับสายน้ำนะคะเพราะเรามาถึงบ่ายๆอากาศก็ดีนะคะ ตรงนี้แดดร่มมากเลยนะคะ จริงๆแล้วเราจะบอกว่าเราเจอน้ำนะคะ ก็จะชอบเล่นน้ำมากเราเป็นปลาค่ะ แต่เป็นปลาที่ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ก็ขอเล่นน้ำชื่นชมบรรยากาศในน้ำตื้นๆของเราไปก่อนนะคะ
เหมาลาจ้า บรรยากาศยามเย็น อันเนี้ยโทรมาจองแล้วที่กรุงเทพเลยนะตรงเนี้ยกลัวว่าวันนี้เขาจะมีคน ปรากฏว่าสงสัยคนแถวนี้ไปลอยกระทงข้างนอกเนาะก็เลยยังไม่มา ดูบรรยากาศ อยากบอกว่าให้มานะคะร้านใหม่จริงๆ เดี๋ยวจะให้เบอร์ไว้ แล้วก็โทรมาหาพี่เขา นะคะ
เปิดแล้วนะเขาเปิดคาแคมป์ก่อน
เขาเปิดคาแคมป์ก่อนเพราะว่า
คิดหัวละร้อยพอ
หัวละร้อยแต่ว่าใช้ไฟ
คิด
สองร้อย
อืม
ต่อคันเนาะอือฮึซึ่งพี่เขายังไม่ได้ทำลานหญ้าก็เลยไม่สามารถรับกางเต็นท์
แต่ห้องน้ำก็ห้องน้ำมันนะห้องน้ำยังจำกัดนิดหน่อยอันนั้นกำลังสร้าง
กลัว ห้องน้ำอ่า ห้องน้ำก็จะมีแค่ห้องเดียวคือชายหนึ่งหญิงหนึ่งเนาะ นะคะ แต่ว่าจะถามว่าเขาใหญ่เราอยู่ปลายเขาใหญ่เนาะปากช่อง
อยู่ปากช่องอยู่ปากช่องยังไม่ได้ขึ้นเขา
ปากช่อง แต่บรรยากาศเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้กี่โมงละห้าโมง
เย็น อ่าเย็น
เย็นแล้ว แล้วก็เสียงน้ำแบบนี้
อากาศเย็นด้วย
อากาศแบบนี้
อยู่ริมน้ำด้วย
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ เราจะพาไปเดินเล่นสะพานเขียว ที่นี่เขาเรียกสะพานเขียว นะคะ ตอนเช้าไปดูแสงตอนเช้ากัน ค่ะ เราไปหาอะไรกินก่อนนะ วันนี้เราไม่สั่ง เฮ้ย เราไม่ทำนะ เราไม่ทำ
สั่งเอา
สั่งเอา เดี๋ยวจะไปเก็บเนื้อเข้าตู้เย็นก่อน
โอเค
โอเคจ้ะ สำหรับใครที่ ไม่เตรียมอะไรมานะคะ หรือไม่อยากทำ ทางเจ๊นะคะ มีบริการค่ะ จะบอกว่ายำวุ้นเส้นชิมแล้วแซ่บมาก
เด็ด
เด็ดจริงอ่ะ เด็ดนะแซ่บมาก
เติมเผ็ดได้นะบอกคนทำ
จะแต่ว่าจริงๆแล้วของเราเนี่ยน่าจะบอกว่าเผ็ดน้อยกว่านี้นิดนึงเรากินไม่ค่อยเผ็ด แต่อร่อยค่ะ อร่อยจริง
นี่นี่นี่ยังไม่ได้ใส่พริกป่นหน่อยนะ
โหถ้าใส่นี่
ปกติ
น่าจะน้ำตาเล็ดเราอะ
ที่เล่าอ่ะชอบกันมากเลยเขาจัดจัดเขาจัดจัดกันอ่ะ
รับรองยกนิ้วให้อร่อยจริงค่ะ เราปั่นเสร็จแล้วเหรอคะ พร้อมเสิร์ฟไหมคะ
ค่ะพร้อมแล้วค่ะ
ไปเลยค่ะ ชนแก้ว วันนี้คนเดียวน้ำหวาน
เมาไหม
น่าจะเมานะเราปั่น
ไม่เมาหรอก
เหลือเท่าไหร่คะ
ร้อยยี่สิบค่ะ
ร้อยยี่สิบบาทนะคะถูกถูกดูเหยือกไหมคะ เห็นไหมบอกแล้ววันนี้สายอะไรมาอุดหนุน
กี่ช็อตจ๊ะ
กี่ช็อตคะ
สองค่ะ
สองค่ะ
เพิ่มช็อตไหมจ๊ะ
เพิ่มช็อตยังยังเพิ่มเดี๋ยวดูแก้วต่อไปก่อน
สาม
ไม่น่าพอดูแล้วไม่น่าพอ
พอแล้วค่ะ พออย่างเงี้ยอย่างนี้ก็มึนนะ ใช่ไหม
ใช่อร่อยดี เราก็มาถ่ายบรรยากาศกลางคืนให้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ แต่วันนี้เรามาเหมาร้าน ก็อาจจะ ดูเงียบเหงาสักนิดนึง แต่บรรยากาศที่นี่เขายังสวยงามเหมือนเดิม
ไม่รู้เลยในคืนนี้ มาอยู่ตรงนี้มาร้านที่เธอหน้ากระจก อุ่น ข้างโทษ ถือไปดู ท่ามกลางผู้คน มืดมันไม่เคยหลอกลวง อยากเปลี่ยนความรัก
บรรยากาศที่นี่นะคะ ทุ่มเดียวก็มืดตื้อๆด้วยความว่าเรามี ต้นไม้ปกคลุมเยอะมาก
คืนคืนนี้ไม่รู้เธอ
เดินเอาหวีผมเอาหวีไปละ นึกว่าหมีหวีขนหมูป่าอยู่ในรถ ปรากฏว่า หายไปไหนก็ไม่รู้
อ่า
มีแต่ขนหมา
ขึ้นมา อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตื่นมาหัวกระเทิง ด้วยความว่าไม่ได้เอาหวีมา วันนี้นะ ไม่ได้เอาหวีมา หน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่ว่าเช้ามาก เราไปดูหมอกกันนะจ๊ะ อากาศดีมากเลยเนาะ ดูสิ เห็นไหม ดูวิวตื่นตาตื่นใจมาก กับการมาปากช่องครั้งนี้ไม่ต้องขึ้นไปเขาใหญ่เลยนะตรงเนี้ย จะเป็นอะไรที่แบบว่า ฟินมาก อากาศก็เย็นแต่เช้า ฟินมากจริงๆนะคะ เดี๋ยวขอเก็บภาพแถวนี้ก่อนนะ เจ้าสะพานเขียวเห็นไหมเห็นสะพานเขียวไหม ที่เขาเรียกสะพานเขียวดูวิวข้างหลัง อย่างดี สะพานนี้ไม่ใช่ของเรา อากาศยามเช้าแบบนี้ ดีมากคน วันนี้เราไม่ทำอาหารเราอุดหนุนเจเจเจ้าของร้านนะคะโดยการที่เราสั่งข้าวต้มไว้เดี๋ยวสายๆเราก็จะไปกินข้าวต้มแล้วนะคะ วันนี้ถ้าอย่างที่บอกถ้า ใครสะดวกทำก็ทำได้เจ้าของร้านไม่ว่าอะไรแต่ถ้าจะอุดหนุนอุดหนุนได้เลยนะคะฝีมือแกจัดจ้านนะจะบอกให้ เห็นไหมบรรยากาศ ดีเวอร์ ดีมากทุกคนดู บรรยากาศแบบว่าสุดติ่งกระดิ่งแมว เดี๋ยวแอบดูเจ้าของร้านทำอะไรกัน นี่นะคะ วันนี้เราได้สั่งข้าวต้มไว้นะคะ มาแล้วค่ะ ตื่นแต่เช้ามาทำให้เลย มาที่นี่ไม่ต้องกลัวอดตายค่ะ ถ้าไม่ทำเอาอะไรมาก็มีอาหารขายนะคะ
ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่เรานั่งชมธรรมชาตินะคะยามเช้าเลยค่ะหลังจากที่รออาหารมาเสิร์ฟนะคะอากาศที่นี่ดีจริงๆค่ะดีๆนะคะถ้าใครสนใจนะคะอยากให้ลองมาเที่ยวดูนะคะ
อากาศดีมาก
มารับแสงแดดอ่อนๆอากาศเย็นๆนะคะเมื่อคืนไม่ได้เปิดแอร์นอนเลยค่ะ
นี่อาหารเช้าพร้อมเสิร์ฟแล้ว สองถ้วย อ่า อันนี้ถ้วยเยอะ นี่ ถ้วยน้อยของเรา นี่ ข้าวต้มกุ้ง เอาเยอะๆอ่ะ กินข้าวต้มกัน
หันหน้ามาหน่อย
เรามีที่ตีฟองส่วนตัวด้วย เห็นไหมดูวิวข้างหลังสิ ว้าวอย่างสวย อิจฉาเราหรือเปล่า
มุมนี้สวย
ตาเจอตัวค่ะ ใช่วิวสวยขนาดนี้ ว้าว
สรุปฟองสบู่หรือแฟบฮะ
มันเป็นน้ำคลองมันก็เลยขึ้นยาก นี่ขนาดใส่อะไรนะบาสไปสี่ลูกนะ
มันน้ำกระด้าง อะไรนี่
แต่ก็ได้มีฟองเล่นกับเขาได้ทำคอนเทนต์แสงสวยดูดิ สวยจริง ตอนแรกว่าจะไปเล่นเขายายเที่ยง เตรียมไว้
เดี๋ยวคุณยายว่าน้ำแพง
เดี๋ยวคุณยายดาวบอกว่า โอ้โห ใช้น้ำเยอะมากเลยนะ ดูนะผู้ช่วยตักให้น่ะ เจ้าของที่ตักให้แบบว่า
ใครตัก
พี่อุ้ยตักให้
พี่กุ้ยตักให้
เจ๊ตักให้
โอ้โหเจ๊แข็งแรงแท้กว่าเต็มถัง
เจ๊ตักให้เต็มถังอะคิดดูเจ๊บอกว่า ตกลงมันมา
เพื่อคอนเทนต์
เพื่อคอนเทนต์ของน้อง
บอกไอ้สองตัวนี้มากูยุ่งแล้วกัน
ใครอยากเล่นแบบเราซื้อมาเองนะคะ เจ๊บอก ซื้อมาเองนะจ๊ะ
ถังนี้ใบเท่าไหร่นะ
สองร้อย สองร้อยเท่าไหร่นะ สองร้อยปลายปลายสองร้อย
หนาอยู่นะ
แต่ว่าเราซื้อเราซื้อตอนโปรนะ
ใช้ได้เลยนะ
แต่ถ้าไม่โปรมันอยู่ที่สี่ห้าร้อยอ่ะ
พกไป camping สบายเลยนะ
นี่ไงเดี๋ยวรอบหน้าน้ำทะเล
อายเขาไหมล่ะ
ไม่อาย
ตะมุตะมิกินเที่ยว
สนุกดี เห็นเปล่าเราไม่ต้องไปเสียอะไรนะค่าโรงแรมวิวหลักล้าน นี่เราก็มีวิวหลักล้าน
ผมมีจากุชี่
เราก็ชี่ของเราส่วนตัว ไม่ได้ใช้กับคนอื่นด้วย
เราจะพาคุณไปกินนอนผจญภัยทั้งท่าแดดลมฝนหนาว
ใช้ปอกมาดูนะ
อืม
ลุยน้ำลุยโคลนไปด้วย
โอ้โห โดนเลนไหมเนี่ย
ตะมุตะมิกินเที่ยว
ไปเล่นน้ำกันเถอะ
ไป
เราจะพาคุณไป กินนอนผจญภัยทั้งท่าแดดลมฝน
ชีวิตกับสายน้ำจริงเลย
หนาวลุยน้ำลุยโคลนไปด้วยกันตะมุตะมิกินเที่ยว
ดีจังเลย หลังจากลงอ่างแล้วก็มาลงน้ำต่อ เล่นน้ำแบบเรานะ
เราจะพาคุณไปกิน
น้ำฟรี
เอาฟรีไฟฟรี
นอนผจญภัยทั้ง
น้ำฟรี
มีตังจ่ายพอ
ลมฝน
เออ
หนาว
ไหล
ลุยน้ำลุยโคลนไปด้วยกันตะมุตะมิกินเที่
ไปเขาใหญ่ไม่ได้เล่นน้ำแบบนี้นะ
ยว
อืม
บ้านคุณนาย คุณนายสาย สะพานเขียวนู่นสะพานเขียว
ก็นี่ไงวันวันนี้อยู่ปากช่องพรุ่งนี้ขึ้นเขาใหญ่ใกล้ๆเลย
เออใช่เนาะ
ออกจากปากช่องก็ถึงแล้ว
ถ้าถ้าใครแบบว่าอยากได้ของบรรยากาศใช่
อืม อ่า เขาคืนหนึ่ง น้ำตกคืนหนึ่งเลย
แต่ก็โทรโทรมาก่อนนะเพราะว่าเจ๊เจ๊บางทีเขาไปแต่งหน้าในในกรุงเทพ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววางเบอร์โทรไว้ให้
ใช่เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้อย่าลืมรับสายนะคะเจ้าของที่
เจ้าของร้านรับสายลูกค้าด้วยนะเดี๋ยวโทรมาไม่เจอเขาไม่มานะ
ดูดิน้ำแบบว่าสวยมาก
เย็นไหมครับ
เย็นมาก ฉี่ป่ะเอาไม่ใช่
น่าเกลียดวะ
<laughs> ล้อเล่นแหม เย็นดิ ถ่ายรูปสวยด้วย โอ้โหแสงเต็มเต็ม
นี่แหละแสงสวย
ถ่ายรูป
นี้นะคะเป็นช่วงที่
ๆเป็นการแต่งหน้าเจ้าสาวนะฮะ
เราขอให้เจ๊แต่งหน้าให้เนื่องจากเราจะไป
แต่งงานอีกรอบนะฮะ
ถ่ายรูปที่อยุธยานะคะก็มาทำ
พร้อมยังอ่ะ
พร้อมแล้วใช่เนี่ย
present ให้ร้านเจ๊ด้วยค่ะ
ตั้งแต่เช้าเลยนะ
เปล่าเดี๋ยวต้องไปไกลจะแต่งไปเที่ยวเดี๋ยวต้องไปไกลไง
แต่งไปเที่ยว
เนี่ยดูสิอย่างเงี้ย
ไหนดูสิดูหน้าใกล้ๆสิ โอ้ย
ใช่คนเดิมหรือเปล่า
แต่งหน้าเล่นๆได้มีอยู่จริง
อ้าวหน้าเก๋สวยขึ้นตั้งเยอะเลย
อ๋อ
เห็นไหมอ่อน
อื ม
อืม
ดูขนตาดูขนตา ดูมันตาดูมันตา ไปค่ะเราไปบุกโกดัง เช่าชุดของเจ๊กันนอกจากจะแต่งหน้าสวยๆแบบนี้แล้วนี่ดูนี่แต่งเล่นๆช่างแต่งหน้าบอกว่ามีนะคะแต่งเล่นๆ ไปค่ะเราไปบุกโกดัง วันนี้ เช่าชุดสวยๆที่นี่เลยแต่งหน้าสวยๆราคา มิตรภาพ แวว อันนี้คือร้านยังไม่เต็มร้อยนะคะอันนี้เราจะบอกไว้ก่อนว่าร้านพี่ก็เพิ่งย้ายมาได้สองเดือนร้านก็เลยยังไม่ได้โชว์ชุดเยอะนี่น้องหุ่น ชุดราตรีออกงานสวยๆหรือจะเป็นชุดอ่าเจ๊เราเตรียมให้หนูนิดนึงหรือจะเป็นชุดเจ้าสาวมีให้เลือกเยอะเลยใช่ไหมคะเจ้าสาว
ใช่ค่ะ
นี่ หรือว่าคุณจะไป งาน ดู ดูไฮโซดูมีคลาส ไหมดูน้องหุ่น หรือจะเป็นชุด เป็นไงคะ
สวยอะเก๋
สวยไหม
อืม ไม่ต้องใช้สีมันก็ได้เนาะสมสีสบายกับชุดอะ
เดี๋ยวดูดิ
เออจริงๆเขามีชุดเซ็ตนะคะแต่ดิฉันใส่ไม่ได้ค่ะ ตัวดิฉันใหญ่กว่า ตัวหรือนม
นม
โอ้ยนี่นะคะเห็นไหมชุดสวยๆที่นี่เลยนะคะสวยไหมคะ
เออเก๋ ฉันรู้แล้วต่อไปฉันจะไปเอาชุดกับสบายสีเดียวกันนะ
ชุดสวยไหมคะ
เออเนี่ยตัดสวย
ตัดสวยมากเลยอ่ะ
อืม ชอบเอออ้าวไปประกวดได้ละค่ะ
ตรอมากเลย
ดูสิเนี่ยคุณพี่จัดชุด เพิ่งซื้อมาใหม่ๆไงไอ้คุณสวย
คุณพี่เอาชุดใหม่ทำไมล่ะ
ใส่สังวาน ก็ใส่สังวานไงเออเนี่ยแหละเรียบเรียบสวยๆดี
อ๋อแล้วล่ะคุณพี่
คุณเพร่พอแล้วคุณเพร่มีกำไรด้วย
คุณพี่ คุณพี่กวนคุณน้องไม่สวย คุณพี่
เต็มชุดเลยสิเธอ
นี่นะคะ ครัวของที่นี่ อยากแต่งหน้าสวยๆชุดสวยๆถ่ายแบบที่นี่ก็ได้นะหรือว่าจะแบบว่ามาได้เลย
เออ
เราจะพาคุณไปกินนอนเพื่อจนภัยทั้งท้าแดดลมฝนหนาว ลุยน้ำ
นี่ค่ะชุดสวยๆจากร้านเจเจเหมือนกัน นอกจากชุดไทยแล้วนะคะยังมีชุดราตรีไม่ว่าจะซีทู
ชุดเพื่อนเจ้าสาวก็มีค่ะ
ชุดเจ้าสาวเพื่อนเจ้าสาวนี่ค่ะซีทูหรือว่าจะเรียบร้อยก็ได้นะคะ ก็มีหมดทุกสไตล์
ท้ายคลิปนะคะ ด้วยการขอฝากร้าน กาแฟริมธารบ้านคุณนายสายหรือลานกางเต็นท์ใหม่ค่ะลานคาร์แคมป์ใหม่นะคะใครๆที่สนใจนะคะลานกางเต็นท์ที่ติดริมน้ำเล่นน้ำได้นะคะติดต่อสนใจนะคะฝากร้านเจเจเราไว้ด้วยนะคะเจอุ้ยนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะโทรจองก่อนนะคะเนื่องจากว่าเจ๊แกจะมีอีกภารกิจหนึ่งคือไปแต่งหน้าในกรุงเทพนะคะก็ทริปนี้นะคะขอขอบคุณค่ะและขอฝากร้านใหม่น้องใหม่ซิงซิงนะคะที่นี่ไว้อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยค่ะ
บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ ฝากกดติดตามกด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ได้ดูคลิปเราจนจบนะคะช่วยเป็นกำลังใจให้เราด้วยอย่าลืมกด subscribe ให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมนะคะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ดีๆของเราเพียงกระป๋องละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทเองค่ะสเปรย์กันน้ำ นะคะเราจะได้มีแรงมีกำลังมีทุนในการพาไปเที่ยวต่อไปค่ะ
สเปรย์กันน้ำบล็อกเกอร์ที เมื่อพ่นลงที่วัสดุที่ต้องการปกป้องแล้วสามารถกันน้ำ กันโคลน กาแฟ น้ำหวาน สารเคมี ได้ทั้งหมด เปรียบเทียบเก้าอี้ camping ที่พ่นสเปรย์ ส่วนที่พ่นน้ำจากลิงเหมือนบนใบบัว มาทดสอบแบบโหดๆเลยก็แล้วกัน จุ่มทั้งตัวในทะเลไม่เปียกเลยใช่ไหมล่ะพ่นครั้งเดียวทนนานมากกว่า สิบสอง เดือน ใช้ได้กับผ้า หนัง พี วี ซี โดยไม่มีผลกับผิววัสดุ จะใช้กับรองเท้า กระเป๋า หมวก tent อุปกรณ์ camping ได้หมด หาซื้อแล้วได้ที่ฟู้ดแลนด์ ลาซาด้า ช้อปปี้นะจ๊ะ